สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันต่อเรื่องของมารยาทในการทักทายนะครับ แต่เพื่อไม่ให้น้องๆลืมเรื่องมารยาทไทยในครั้งที่แล้ว เราย้อนกลับไปทบทวนกันสักครู่นะครับ
เนื่องจากเราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในสังคมมากมาย การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยในสังคมไทยจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้โดยไม่ก่อให้เกิดปัญหาและความวุ่นวายในสังคมขึ้น หากเราปฏิบัติตามมารยาทในการยืน การเดิน และการนั่ง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดความงดงามแก่หมู่คณะด้วยค่ะ
ทีนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องราวของมารยาทไทย การทักทายที่จะเป็นเรื่องราวใหม่ในวันนี้กันต่อนะครับ เรามารู้จักมารยาทในการทักทายของคนไทยครับ จากที่เราเรียนเรื่องมารยาทการกราบและการไหว้ที่เป็นมารยาทไทยในการแสดงความเคารพกันไปแล้ว ในการทักทายของคนไทยก็จะนิยมทักทายกันด้วยการไหว้ เป็นวัฒนธรรมไทยที่แสดงความเคารพด้วยการไหว้ผู้อาวุโสเป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน และจะกล่าวคำว่า สวัสดี ผู้ชายจะกล่าวว่า สวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงจะกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทย ที่แสดงถึงการแสดงความเคารพด้วยการนอบน้อม เป็นกิริยาที่สุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างมากครับ เวลาที่น้องๆพบผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆ อย่าลืมกล่าวคำทักทายด้วยคำว่าสวัสดี พร้อมกับไหว้ด้วยนะครับ วัฒนธรรมการไหว้เป็นวิถีชีวิตของคนไทยที่ถูกปลูกฝังให้เรารู้จักเคารพผู้ใหญ่ รู้จักกาลเทศะ ทำให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน ฉะนั้นการที่เรามีมารยาทในสังคมนั้น ถือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่มีอยู่ ทำให้สังคมเกิดความสงบสุข เราก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยครับ หลังจากที่เพลิน เต้ย และเบิ้มไปซื้อขนมจากคุณป้าแล้ว ก็มานั่งกินกันที่โต๊ะครับ เรื่องมารยาทที่คุณครูสอนพวกเราอ่ะมีประโยชน์มากเลยนะ ถ้าทุกคนทำตาม โรงเรียนของเราก็จะมีระเบียบมากแน่ๆเลยล่ะ ใช่ใช่ เข้าแถวก็จะไม่มีคนแซงคิว ยืนก็จะเป็นระเบียบ แม่เราบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่มีมารยาท คุณครูและผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดู รักใคร่เรา ใช่ เวลาไปไหน ญาติๆเราก็บอกว่าเรามีมารยาทดี รู้จักเคารพผู้ใหญ่
แม่เราก็ชมเหมือนกัน อาทิตย์ที่แล้วไปหาคุณป้าที่ต่างจังหวัดมา คุณป้าก็ชมว่าเราน่ารัก รู้จักไหว้ ทำความเคารพผู้ใหญ่
เราก็ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งเหมือนกัน แม่เราบอกว่าไม่ใช่ว่าจะไหว้ทักทายกับผู้ใหญ่เท่านั้นนะ แต่กับพี่เพื่อนคนรู้จักเราก็ไหว้ทักทายได้เหมือนกัน ยิ่งทำก็ยิ่งดี พ่อแม่เราก็สอนเหมือนกันเลย วันก่อนเรายังให้แม่สอนเราไหว้ด้วยแหละ เพราะเรายังทำผิดอยู่ แต่แม่บอกหัดบ่อยๆ เดี๋ยวก็ทำถูกเอง ตอนนี้เราก็ทำได้ละ สวยด้วยล่ะ เราจะทำให้ดูนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
เต้ยไหว้สวยจริงๆด้วย
เต้ยเก่งจัง เดี๋ยวเราไปให้แม่สอนเราด้วยดีกว่า เห็นไหมครับน้องๆ การที่เรารู้จักการทักทายผู้อื่นตามมารยาทแบบไทยนั้น เป็นกริยามารยาทที่สวยงามมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเราทำได้อย่างถูกต้องและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแล้ว ย่อมจะได้รับคำชมจากผู้ที่พบเห็นอยู่เสมอเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ตอบคำถามกันได้หรือเปล่าคะน้องๆ ถ้าจำเรื่องมารยาทไทยการทักทายได้ น้องๆก็ต้องทำได้กันอย่างแน่นอนเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้อความที่ถูกต้องคือข้อความใดบ้าง ข้อความที่กล่าวถูกต้องคือข้อสอง สี่ และห้าค่ะ ข้อสอง เมื่อต้องการทักทายกัน เราควรกล่าวคำว่าสวัสดี พร้อมยกมือไหว้ทุกครั้ง เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้องเนื่องจากการทักทายของคนไทยนั้น เราจะยกมือไหว้และกล่าวคำว่าสวัสดี ที่ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้อื่นอย่างนอบน้อมนะคะ ข้อสี่ การแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน กระทำได้โดยการยกมือไหว้ เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้อง เนื่องจากการทักทายของคนไทยนั้น เมื่อเจอผู้ใหญ่เราควรยกมือไหว้ พร้อมกับกล่าวสวัสดีทุกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ข้อห้า การทักทายโดยการไหว้ ถือเป็นการแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้อง เนื่องจากการทักทายโดยการไหว้ ถือเป็นการแสดงความเคารพอย่างนอบน้อม ทั้งทางร่างกายและทางวาจา ที่สุภาพและอ่อนน้อมค่ะ
ต่อมาเป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องคือข้อหนึ่งและข้อสามครับ ข้อหนึ่งเมื่อพบผู้ใหญ่เราทักทายโดยกล่าวคำว่าสวัสดีโดยไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้ เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง เนื่องจากเราควรแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ทั้งทางร่างกายและวาจาครับ ข้อสาม การจับมือทักทายเป็นมารยาทการทักทายของคนไทยอย่างหนึ่ง เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง เนื่องจากมารยาทการทักทายของคนไทยคือการไหว้และการกล่าวคำทักทายครับ ไม่ใช่การจับมือทักทายกันครับ เรื่องราวมารยาทไทยในการทักทายที่เราได้เรียนกันในวันนี้ น้องๆอย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าก็ยังคงเป็นเรื่องมารยาทไทยเช่นเดิม ในเรื่องมารยาทการแต่งกายครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ